เดี๋ยวขอจัดภาพให้ดูสวยงามนิดนึงน้องๆ สักครู่นะคะผู้บริการอย่าเพิ่งตัดนะคะเดี๋ยวหนูจะให้จังหวะนะคะ มองกล้องด้วยนะคะภาพจะได้สวยๆยิ้มด้วยนะคะมีความสุขค่ะวันนี้ ค่ะตอนนี้นะคะก็เรามานับพร้อมๆกันนะคะเพื่อจะได้เปิดงานอย่างเป็นทางการนะคะ1 2 3ค่ะ ค่ะก็ขอบคุณท่านผู้อำนวยการนะคะแล้วก็เชิญโรงเรียนแล้วก็ท่านอาจารย์กับน้องๆขึ้นบนเวทีด้วยนะคะอีกหนึ่งภาพนะคะโรงเรียนที่รับใบประกาศน้องๆทุกคนไม่ต้องลงมาค่ะ
อยากจะชวนคนไทยอยากจะชวนคนรุ่นใหม่
เดี๋ยวขอภาพช็อตดารานิดนึงแป๊บนึงนะคะ
ให้มีความห่วงใยต่อกัน ด้วยน้ำใจที่มีร่วมสร้างความดีทั้งเธอและฉันโดยไม่คิดว่ามันจะทำเพื่อใคร
มีใครบ้างคะ
อยากจะชวนเธอมา
เดี๋ยวหลังจากที่เราถ่ายที่เวทีแล้วนะคะยังไม่หมดนะคะเรายังมีภาพแสดงพลังเยาวชนกันที่หน้าอาคารของเราด้วยนะคะตอนนี้เราจะเก็บภาพบนเวทีก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปรวมตัวกันอีกครั้งที่หน้าอาคาร
ต่อชีวิตให้ใคร อยากจะชวนเธอ 25 of Thailand อยากจะชวนคนไทยอยากจะชวนคนรุ่นใหม่ ให้มีความห่วงใยต่อกัน
ค่ะ เดี๋ยวขออีกภาพหนึ่งนะคะจะเป็นขอเชิญผู้อำนวยการแล้วก็น้องๆศิลปินดารายืนอยู่บนเวทีน้องๆค่ะยืนด้านล่างก่อน
ด้วยน้ำใจที่มีร่วมสร้างความดีทั้งเธอและฉันโดยไม่คิดว่ามันจะทำเพื่อใคร
ค่ะเดี๋ยวขอช็อตนี้
อยากจะชวนเธอมา มาด้วยใจเพื่อกันมาสร้างความฝันและต่อชีวิตให้ใครอีกหลายคนอยากจะชวนเธอเข้ามา มารวมหัวใจ กับ Club 25 of Thailand กับ Club 25 of Thailand.
ค่ะ เรียบร้อยไหมคะเดี๋ยวจะขอภาพหมู่ภาพใหญ่อีกภาพหนึ่งนะคะ เรียบร้อยนะคะทีนี้ขอเชิญท่านอาจารย์นะคะทุกท่านแล้วก็น้องๆที่มาร่วมงานในวันนี้บนเวทีภาพหมู่ของเราอีกภาพหนึ่งนะคะเชิญเลยค่ะ ค่ะน้องๆที่รับใบประกาศด้านหลังเลยค่ะ ค่ะ